หลังจากที่เรากินกันอิ่มๆแล้วนะคะคุณผู้ชมจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เราจะมาเดินย่อยกันให้หายอิ่มค่ะ
อะไรใครอิ่มใครอิ่มด้วยฮะ
เราอิ่ม
เรามาพูดให้มันถูกๆหน่อยฮะ
<laughs> ทำไมล่ะคุณ
ใครอิ่ม
ก็ให้กินน้ำร้อนไปแล้วนะดื่มน้ำร้อนไปตั้งหนึ่งแก้ว
โอ้อิ่มมากอิ่มมาก
นะคะ และจุดนี้นะเป็นจุดที่นิวจะพาคุณผู้ชมและพายศมาเดินย่อยเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในเมืองหัวหิน
อ่ะ จริงเหรอ
จริงค่ะจุดนี้นะเป็นเขาตะเกียบค่ะที่ยื่นออกไปในทะเลนะคะมีความสูงถึง 272 เมตรค่ะคุณผู้ชมและสัญลักษณ์เด่นๆของเขาตะเกียบก็คือจะมีองค์พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะคะหันหน้ายื่นออกตรงทะเลค่ะอย่างที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้นั่นเอง
อืม ครับผม
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาที่หัวหินแล้วนะคะต้องมาสักการะแล้วก็ไหว้พระที่จุดนี้ค่ะ
ว้าว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมเลย
พร้อมที่จะเดินขึ้นไปด้านบนจุดชมวิวของเมืองหัวหินแล้วก็ไปไหว้พระด้วย
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้เราต้องไปด้วยกันดิไปเหอะ พร้อมค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปไหว้พระไปกันเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเล่นทะเลรอ
ไปด้วยกันหน่อยนะเล่นตัวเลยคุณเดี๋ยวพาไปกินข้าว และจุดตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่เรียกว่าสวยที่สุดในอำเภอหัวหินค่ะ
ใช่แล้วนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ตรงนี้นะฮะจะสามารถมองออกไปได้แบบโอ้โหกว้างมาก
เห็นทั่วเมืองหัวหิน
ใช่แล้วแล้วดูจะโหดูดิข้างหลังนี่เราเป็นชายหาดเป็นที่พักเป็นทะเลแบบโหกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ
ถึงแม้ว่าในการที่เราเดินขึ้นบันไดมาอาจจะเหนื่อยบ้างนิดหน่อยเหนื่อยนิดหน่อย
ใช่ คือมันค่อนข้างที่จะสูงไงก็ต้องใช้ความพยายามในการเดินขึ้นมา
แล้วก็ชันด้วย <laughs> แต่ว่าเราสองคนก็ทำสำเร็จ
ใช่แล้วแต่ว่าพอขึ้นมาแล้ว ก็คุ้มค่ากับการที่เราเหนื่อยได้ขึ้นมาก็แบบว่าได้เจอบรรยากาศสวยๆนะครับได้
ได้สักการะพระพุทธบาทพระพุทธรูปด้วย
ใช่แล้วนะครับก็ทำให้ เรารู้สึกสบายแล้วก็จิตใจสงบด้วยโหขึ้นมาไหว้พระ
และสำคัญค่ะ ด้านบนเนี่ยถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะแต่ว่าด้านบนบนเขาตะเกียบนะอากาศเย็น
ใช่ลมพัดโกรกตลอดเวลานะฮะทำให้แบบว่า
ลมพัดตลอด
เย็นเลยแหละเย็นได้เลยนะ
อยากถ่ายรูปตรงจุดเนี้ย
หนึ่ง สองสาม
เขาตะเกียบค่ะคุณผู้ชมตั้งอยู่ทางตอนใต้ของหัวหินค่ะประมาณ 3 กิโลเมตรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เรารู้จักกันดีค่ะซึ่งบริเวณเชิงเขาด้านทิศเหนือจะมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเขาตะเกียบตั้งตระหง่านอยู่ค่ะเขาตะเกียบเป็นเขาที่ยื่นออกไปนอกทะเลทำให้มีจุดชมวิวที่สวยงามและก็แปลกตาอีกจุดหนึ่ง เพราะเมื่อมองลงไปนะคะจะเห็นความกว้างของพื้นน้ำที่ไกลออกไปสุดสายตาค่ะ แล้วก็ยังเห็นเรือประมงที่ล่องอยู่กลางทะเลทำให้เรารู้สึกถึงวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติของชาวประมง และยังสามารถดื่มด่ำกับทัศนียภาพของแนวชายหาดหัวหินได้อีกด้วย
และนอกจากจุดตรงนี้นะคะ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ยังมีจุดชมวิวที่น่าสนใจอีกหลายจุดค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว เนี่ย จุดแรกเลยนะครับที่แบบว่าขึ้นชื่อนะใช่แล้วเขาช่องกระจกนะครับแล้วก็เขาหินเหล็กไฟด้วย
เขาช่องกระจก ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ แล้วก็จุดชมวิวไม่แพ้กับที่เขาตะเกียบค่ะ
ใช่แล้วครับ เขาช่องกระจกเป็นภูเขาขนาดเล็กที่มีลิงเสนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก อยู่ติดชายทะเลอ่าวประจวบสูงจากระดับน้ำทะเล 245 เมตร ต้องขึ้นบันไดไปเกือบ 400 ขั้นถึงจะถึงยอดเขา ด้านทิศเหนือของภูเขานะครับ มีช่องโปร่งคล้ายกับกรอบของกระจก จากยอดเขาสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองอ่าวทั้ง 3 และหมู่เกาะต่างๆ ได้อย่างสวยงาม ส่วนเขาหินเหล็กไฟเป็นจุดชมวิวและชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมากแห่งหนึ่งเลยครับ มีจุดชมวิวทั้งหมด 6 จุด แต่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมความงามของเมืองหัวหิน ก็จะเป็นจุดชมวิวที่ 4 นะฮะ เพราะอยู่ใกล้นะครับ และเป็นลานกว้างให้นั่งเล่น และจุดชมวิวที่ 5 ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในบรรดาจุดชมวิวทั้งหมดนะครับ โดยรอบบนยอดเขาเป็นพื้นที่ราบและผาหินที่สวยงาม นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการชมวิวนะครับ คือเช้าตรู่และช่วงค่ำครับ
เพราะเขารู้ใจว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกินช็อปดื่มเที่ยวก็เจอแต่สัญลักษณ์แห่งความสุขทั้งนั้นเลยครับ ได้ชิมของอร่อยๆ แล้วแบ่งปันต่อให้เพื่อนๆ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษที่รู้ใจจาก True You ขนาดนี้ ผมว่าความสุขของผมคงแชร์กันไม่มีวันหมดแล้วครับ True You มีสิทธิพิเศษมากมายที่ทำให้ผมมีความสุข ผมดีใจจริงๆ ครับที่ได้เป็นลูกค้า True
วันนี้ ทรูยู รู้ใจคุณมากกว่าที่เคย